ตัวอย่างชั่วโมง CPD แบบไม่เป็นทางการของผู้สอบบัญชีมีอะไรบ้าง และเราจะต้องมีหลักฐานอะไรก่อนยื่นชั่วโมง CPD นี้ค่ะสำหรับผู้สอบบัญชีคนไหนนะคะ ที่กำลังสงสัยค่ะว่าชั่วโมงไม่เป็นทางการของผู้สอบบัญชี เวลาที่เราจะต้องเก็บ CPD หรือว่าเก็บชั่วโมงพัฒนาความรู้ต่อเนื่องเนี่ยมันประกอบด้วยชั่วโมงกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ และแต่ละกิจกรรมเนี่ยเราสามารถเก็บชั่วโมงได้เท่าไร เราจะต้องยื่นหลักฐานอะไร เรามาดูกันค่ะสำหรับกิจกรรมแรกที่ทุกท่านสามารถเก็บชั่วโมง CPD ได้นะคะ แบบไม่เป็นทางการก็คือการเข้าอบรมสัมมนา ซึ่งการอบรมสัมมนานี้นะคะ จะเป็นหลักสูตรที่สภาไม่ได้รับการอนุมัตินั่นเองนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้ขออนุมัติจากสภาวิชาชีพบัญชี แต่ว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการบัญชี หรือเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เราก็สามารถใช้เป็นชั่วโมงแบบไม่เป็นทางการได้ค่ะ ซึ่งเวลาการนับชั่วโมงเนี่ยเขานับตามจริงเลย และหลักฐานที่เราต้องมีก็คืออะไรบ้าง ก็คือหนังสือรับรองนะคะ สำเนาเซ็นชื่อ แล้วก็รูปถ่ายสำหรับการที่เราไปอบรมมานั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะ การรับฟังข่าวสารวิชาการหรือวิชาชีพนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการบังคับใช้มาตรฐานชุดใหม่ ที เอฟ อาร์ เอส for เอ็น พี ไอ อี นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปรับฟังผ่าน YouTube นะคะ เราก็สามารถเก็บชั่วโมงแบบไม่เป็นทางการได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ตามจริงนะ แต่ไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อครั้งนั่นเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง หัวข้อเนี่ยไม่เกิน สอง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ และสิ่งที่เราจะต้องมีสำหรับการเป็นหลักฐานในการเก็บชั่วโมงก็คือการจดบันทึกสื่อที่รับชมว่ารับชมจากอะไรนะคะ รับฟังจากที่ไหนนะคะ แล้วก็ระบุชื่อสื่อหรือว่าเว็บไซต์ที่เราไปรับฟังนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เก็บรายละเอียดตรงนี้แล้วนะคะ ตอนที่ยื่นชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ไปด้วยค่ะ อันที่สามนะคะก็คือการอ่านวารสารวิชาการค่ะ หรือบทความที่เกี่ยวข้องกับวิชาการนะคะ ก็สามารถเก็บชั่วโมงได้ตามจริง แต่ว่าไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อหัวข้อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครมาอ่านบทความนะที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานการสอบบัญชี หรือมาตรฐานการบัญชีที่ CPD Academy ลงไว้ในเว็บไซต์นะคะ ทุกท่านก็สามารถเก็บชั่วโมงแบบไม่เป็นทางการได้นั่นเองนะคะ และสิ่งที่ทุกท่านต้องเก็บไว้ก็คือว่าชื่อวารสารนะคะ หัวข้อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องนะคะ วันที่แล้วก็ผู้เขียนนะคะ ว่ามาจากแหล่งไหนนะคะ ถ้าเป็นจากเว็บไซต์ก็มาจากเว็บไซต์ไหนนั่นเองนะคะ ตัวถัดมานะคะก็คือการเข้าร่วมประชุมหรือว่าอภิปรายนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าสภาวิชาชีพบัญชีจะออกมาตรฐานอะไรสักชุดหนึ่งเนี่ยเขามีการจัดอภิปรายกับผู้ทำบัญชีกับผู้สอบบัญชีนะคะ แล้วเราไปเข้าร่วมการอภิปรายนั้นนะคะ เราสามารถเก็บชั่วโมงได้ตามจริงนะคะ แล้วก็หลักฐานที่เราต้องมีก็คือรายงานการประชุมหรือว่าใบลงชื่อเข้าร่วมประชุมนั่นเองนะคะ ข้อ ห้า การศึกษาดูงานกิจการหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะไปศึกษาดูงานตลาดหลักทรัพย์ หรือเราอาจจะไปศึกษาดูงานในโรงงานต่างๆนั่นเองนะ เราก็สามารถนับชั่วโมงได้ สาม ชั่วโมงต่อครั้งนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็มีเอกสารประกอบการเข้าร่วมดูงานเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะ ข้อ หก นะคะ มีหลายกิจกรรมเหมือนกันนะ แต่ว่าทุกๆกิจกรรมนะ เป็นประโยชน์สำหรับผู้สอบบัญชีมากเลยนะคะ ถัดมาเป็นวิธีการเก็บชั่วโมงแบบที่เราไปเป็นคนสอน หรือไปเป็นวิทยากรบรรยายในหลักสูตรหรือว่าหัวข้อต่างๆ ซึ่งในหลักสูตรต่างๆนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขออนุมัติจากทางสภาวิชาชีพบัญชี แต่ว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพบัญชี การสอบบัญชีอะไรพวกนี้นะคะ หรือเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจนั่นเองนะคะ หลักเกณฑ์เราก็สามารถนับชั่วโมงได้ทั้งหมด สาม เท่า ก็คือว่าชั่วโมงชุดแรกก็คือชุดที่บรรยายตามจริงนะคะ ชุดที่สองก็คือการเตรียมสื่อเป็น สอง เท่า ก็คือรวมๆแล้วก็คือ สาม เท่านั่นเองนะ และสิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออะไรนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือสื่อการสอนใบรับรองหรือว่ารูปถ่ายขณะที่เราบรรยายค่ะ ตัวถัดมานะคะ ข้อ เจ็ด ก็คือการสัมภาษณ์หรือสอบถามเพื่อประโยชน์ทางวิชาการและวิชาชีพนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่เราเอ่อทำวิทยานิพนธ์นะคะ จะต้องมีการไปสอบถามนะคะ หรือว่าทำแบบสอบถามเกี่ยวกับวิชาชีพนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้นับชั่วโมงได้นะ ตามจริง แต่ว่าไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อครั้งนะคะ เอกสารที่เราต้องมีนะคะ ก็คือการสัมภาษณ์ระบุวันที่เวลาสถานที่ แล้วก็มีรูปถ่ายประกอบด้วยนะคะ ตัวที่ แปด ค่ะ การเขียนวารสารหรือว่าบทความต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวิชาการเผยแพร่ให้กับสาธารณชนนะคะ เราสามารถเก็บชั่วโมงได้ตามจริง แต่ไม่เกิน สาม ชั่วโมงต่อเรื่องค่ะ บทความที่เราเผยแพร่นั้นก็จะต้องระบุบทความที่เผยแพร่แหล่งนะคะ วารสารวันเดือนปีที่ตีพิมพ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวที่ เก้า ค่ะ กิจกรรมอื่นๆ เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาการประกอบวิชาชีพก็สามารถเก็บได้ตามจริงนะคะ เอกสารก็เหมือนกันเนาะ ต้องมีใบรับรองหรือว่ารูปถ่ายประกอบนะคะ โดยหลักการแล้วนะ เราอ่ะมี option ในการที่จะเก็บชั่วโมง CPD แบบไม่เป็นทางการมากมายหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียน การไปอ่าน การไปฟัง หรือการไปดูงานนั่นเองนะคะ ซึ่ง option เหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์สำหรับผู้สอบบัญชี แต่ถ้าเราเก็บชั่วโมงเหล่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมมีเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วน เพราะว่าทุกชั่วโมงมีค่าเราสามารถเก็บเข้าเป็น CPD ได้นั่นเองนะคะ ก็ขอฝากไว้นะสำหรับผู้สอบบัญชีท่านไหนที่อยากพัฒนาความรู้ต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถเลือก หนึ่งใน เก้า กิจกรรมนี้เพื่อเก็บชั่วโมง CPD ได้ค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ